สวัสดีครับผม HELLDUCK ช่วงนี้ผมเบื่อๆไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี เกมใหม่ๆก็เล่นไม่ได้ โอ้คอมผมไม่แรงพอ แต่ตังค์ซื้อเกมก็ไม่ค่อยจะมี ปกติผมเล่นพวกเกมหมาอย่างเช่น Dota ทู แต่ก็เบื่อ patch ไม่ยอมอัปเดตสักที แถมตัว main ที่ผมเล่นบ่อยๆ ก็ไม่ค่อยเก่งซะด้วยช่วงนี้ เลยเล่นแพ้บ่อย แล้วมันก็เซ็ง อยากไปเล่น LOL อยู่นะ แต่รู้สึกมันหาห้องนานยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยเบื่ออีก ผมก็เลยมาลองหางานอดิเรกใหม่ๆทำ นั่นก็คือไปหาส่องวัตถุโบราณ แล้วผมก็ได้เจอกับรูปปั้นชิ้นหนึ่ง มันน่าสนใจดี ที่ปกเขียนไว้ว่า The Children of Clay ได้ข่าวว่าชิ้นนี้เซียนเขาหากันได้ฟากไปหมด เผื่อจะได้ราคาดี อย่างน้อยๆก็สี่ห้าแสนแล้ววะ ซึ่งชื่อของวัตถุผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มีแค่โน้ตเขียนไว้ว่าวัตถุหมายเลข สองเก้าเจ็ด พบเจอที่เนินฝังศพเคอร์เจน เจ็ดทับ บี เทือกเขาอูราน วัสดุทำมาจากเนื้อดินเหนียว อายุไม่ทราบ และการใช้งานของมันก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน โดยรูปร่างของมันนั้นเป็นรูปปั้นขนาดพอๆกับแก้วน้ำเก็บความเย็น ขนาดกลางๆ ไม่ใหญ่มาก หรือประมาณหนังสือเล่มหนาๆ เรียงทับกันประมาณหกเล่มได้ มันมีใบหน้าที่ลักษณะคล้ายมนุษย์ มีตาและปากที่ถูกเจาะเป็นรู ลักษณะลำตัวเหมือนกำลังนั่งยองๆ หันมาด้านข้าง ลักษณะที่น่าสนใจก็คือ เหมือนจะมีหางยื่นออกมาสั้นๆ หันมาด้านหลังเหมือนจะมีวัสดุโลหะที่ฝังเข้าไปในรูปปั้น แล้วเมื่อนำเข็มทิศเข้าไปใกล้ๆ เหมือนมันจะตรวจจับสนามแม่เหล็กได้ ดังนั้นข้างในน่าจะมีเหล็กอยู่ แล้วเมื่อพลิกมาด้านข้างอีกด้าน ดูเหมือนจะมีการแกะสลักบางอย่าง ผมเลยต้องใช้แว่นขยายเพื่อดูให้ละเอียดมากขึ้น ซึ่งสิ่งที่ผมเจอมันเป็นเหมือนพวกอักษรโบราณ ที่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมเลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในหนังสือ ในหมวดอักษรโบราณดู แล้วผมก็ได้ข้อมูลมาว่ามันเป็นอักษรฮังการีโบราณ ที่ถูกเลิกใช้ไปนานมากแล้ว ตั้งแต่มีการก่อตั้งอาณาจักรคริสเตียนในสมัยกษัตริย์สเตเฟน และมีการใช้ตัวอักษรลาตินแทน หรือที่เราท่องกัน A B C ถึง Z นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม ภาษานี้ก็ยังถูกใช้ในบางอาชีพ เช่น คนเลี้ยงแกะที่ใช้ไม้เท้าหรือกระทาลาวอสในการเลี้ยงดูพวกมัน และผมก็ได้ข้อมูลอีกว่าอักษรฮังการีนโบราณนี้จะเขียนจากทางขวาไปซ้าย ผมเลยเอาตัวอักษรที่ได้จากรูปปั้นไปเทียบดู ก็จะได้ตัวอักษรว่า G N U D R U แต่เมื่อเอามากลับด้านก็จะได้เป็น U R D U N G หรือที่อ่านว่าอูดุงในภาษาฮังการีน ผมเลยเอาคำนั้นไปหาในหนังสืออีกที และได้ข้อมูลมาว่าอูดุงในภาษาฮังการีนโบราณ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างตัวเองได้ ที่มาจากตำนานความเชื่อเรื่องเทพนิยายและลัทธิเพแกนของชาวฮังการีน โดยเจ้าอูดุงมันสามารถควบคุมพลังแห่งความมืดและความชั่วร้ายของโลกได้ แต่หลังจากการก่อตั้งศาสนาคริสต์แล้ว อูดุงก็ถูกระบุว่าเป็นปีศาจร้าย นิทานพื้นบ้านที่หลงเหลืออยู่ มีการกล่าวถึงการมาของอูดุงที่มายังโลกมนุษย์ และเรื่องของหมอผีที่ปรึกษากับเหล่าวิญญาณในการจับขังสิ่งมีชีวิตตนนี้ โดยลักษณะรูปร่างของอูดุงที่อ้างอิงจากในหนังสือ ลักษณะจะมีสัดส่วนคล้ายกับมนุษย์อยู่ แต่มีหัวเป็นแพะ มีเขาที่แหลมคม ส่วนช่วงลำตัวและมือคล้ายมนุษย์ และส่วนล่างที่มีเท้าเป็นกลีบเหมือนกับแพะ ตามตำนานมันชอบที่จะแปลงร่างเพื่อหลอกลวง ปั่นป่วน และทำให้หวาดกลัว จนทำให้เกิดความโกลาหลต่อสังคมมนุษย์ ในทางศาสนาคริสต์ได้มองว่าเจ้าอูดุงเป็นซาตาน โดยมองว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งบาป ล่อลวง และความล้มเหลวทางศีลธรรม และเมื่อผมได้ปิดหนังสือ ผมก็ได้เจอกับเจ้าอูด้งที่มันหันหน้ามาทางผม ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ผมจับมันหันหลังไปทางอื่นด้วยซ้ำ ส่วนตาและปากมีของเหลวสีดำไหลออกมาจากรูได้อย่างไรก็ไม่รู้ ซึ่งน่าสนใจมากๆ ผมลองหันไปข้างหลังดู และพบกับเหล็กที่ฝังอยู่ในรูปปั้น ก็มีของเหลวสีดำไหลออกมาเช่นกัน ผมเลยลองดึงมันออกมา ทันใดนั้นไฟก็ดับเฉย ทำให้ผมมองอะไรไม่เห็น แต่ผมกลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เป็นเสียงที่มีอะไรค่อยๆแตกออกมา ใจผมนั้นเต้นดังและรัวมาก ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ในเวลาไม่นานเพียง ห้าถึงหก วินาที ไฟก็ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม และพบกับรูปปั้นจนเห็นชิ้นส่วนตกลงมา พร้อมกับของเหลวสีดำที่ไหลลงมาบนโต๊ะ ผมเลยหันรูปปั้นมาทางผม และผมก็ได้เจอกับรอยแตกถูกเปิดออกบนบริเวณใบหน้า ได้รับการยกเว้นจากบทความในหนังสือพิมพ์เรื่อง The Children of Clay เพียงไม่กี่เดือนหลังจากการหายตัวไปของนักโบราณคดีผู้มีชื่อเสียงและเกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งประดิษฐ์ที่แตกหักทางทีมงานที่ทำงานจากระยะไกลในเทือกเขาอูรานก็ได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่งนั่นก็คือห้องใต้ดินที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนซึ่งมีรูปปั้นดินเหนียวขนาดเล็กที่มีลักษณะคล้ายกันจำนวนหนึ่งอยู่ในห้องนั้นทางทีมงานได้ติดต่อกับมหาวิทยาลัยหลายแห่งทั่วโลกเพื่อที่จะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปปั้นเหล่านี้แล้ว